ครับผมสวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาเบิ้งครับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม อ่า เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เบิ้งครับ รถเข้ามาเพียบเลยนะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้เฉพาะที่เขามาใหม่นะครับ อ่า พวกที่ อันนี้พวกที่ตรวจผ่านแล้วนะครับ พวกจองแล้วตรวจผ่านแล้วนะครับ อ่า พวกรอตรวจก็อีกต่างหาก อันนี้พวกที่ อ่า มาจอดไว้ครับ ข้างหน้าเต็มก็ต้องจอดไว้นี่ก่อนนะครับ อ่ารถเพียบเลยครับ ผู้ใดอยากได้ราคาถูกมาเลยครับ อ่า ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ โอ้ยฝนรินแห้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ผู้ใดอยากได้รุ่นใดก็สอบถามได้เลยครับ มีเบิร์ดครับ เอส พี ดี ที่ชั่วโมงหน่อยชั่วโมงหลายนะครับฟรีดาวดาวหน่อยนะครับ มีให้เบิร์ดเลยนะครับ อยากได้แบบใดสอบถามได้เลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ปีหกห้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ราคาช่วงนี้ครับ จาก แต่ก่อนๆเนาะกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เลยครับ ราคานี้บ่มีนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทครับ ดาวหมื่นเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า แต่ก่อนอาจจะได้ดาวอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ สภาพนี้ คันดาวอีดีราคาจริงอีดีกับดาวอยู่เก้าหมื่นครับ รับรถเก้าหมื่นบาท แต่ว่ามื้อนี้ครับ จ่ายแค่หมื่นเดียว เอาไปเลยครับ รับรถแค่หนึ่งหมื่นบาทเอาไปเลย เนี่ยครับ คันนี้กำลังหลอกไล่อยู่นะครับ ปีหกห้านะครับ ปีหกห้า ใช้งานไปแค่พันหกร้อยชั่วโมงครับบ่หลายครับ ยางหน้าหลังยังดีๆครับผมบ่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อ่า อันนี้เพิ่นบ่ทันล้างนะครับ ขี้ดินยังโอบเต็มอยู่ครับผม อ่าบ่มีหม้องใดเคยแกะเคยซ่อมครับ คลัตช์เดิม เกียร์เดิม เครื่องเดิมนะครับ เฟืองท้ายเดิม คานหน้าเดิมนะครับผม อันนี้ก็บ่ทันเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวจองแล้วเดี๋ยวทางร้านให้ช่างเอาไปปรับสภาพใหม่ครับ เก็บรายละเอียดใหม่ เช็คเครื่องเช็คเกียร์ใหม่นะครับผม เปลี่ยนถ่ายของเหลว อ่า ก่อนส่งเก็บสีได้ครับ เก็บสีให้ใหม่เบิดคัน เฮ็ดให้ฟรีครับ ฟรีทุกอย่าง แต่ว่า อ่า สีงามจั่งซี้เราบ่ต้องเก็บก็ได้ครับ เอาสีเดิมไปเลยก็ได้นะครับ เก็บแต่ใบมีดจั่งซี้ก็งามแล้วครับ สีเดิมยังงามๆอยู่ครับคันนี้นะครับ ดาวน์หมื่นเดียวครับ ผ่อนหกปี รายปีมีงวดย่อยครับหกปี ครับ งวดย่อยสองพันงวดใหญ่อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทครับ อ่า เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเดือนละสองพันบาท เดือนที่สองเป็นงวดใหญ่นะครับ เป็นงวดปีอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทครับเราจะผ่อนวนอยู่สี่อยู่หกปีนะครับผม อ่า มีพานให้ครับ อยากได้พานหกหรือพานสี่เลือกได้ครับ นี่ อันนี้ก็แม่นคือกันครับ อันนี้ก็อีกคันหนึงนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกันครับ ราคาใกล้เคียงกัน ตัวนี้อาจจะลงน้ำมา ลงน้ำมาแช่น้ำมาจักหน่อยนะครับ มีมีอีกคันหนึ่งแต่ว่าตีจองไปแล้วนะครับ ปีหกหกรถปีหกหกครับ ตีจองไปแล้ว อันนี้ปีหกหกครับ อ่ารถปีหกหกครับรถลงหน้าเนาะเห็นชัดเจนเลยนะอ่าแต่ว่ากับเพิ่นกันล่างอยู่มีขี้ดินขี้ตมขี้ดินติดอยู่นะครับ อันนี้ที่จองไปแล้วครับน่าเสียดายนะราราคาก็อ่าแพงกว่ามือเดียวนะครับ ปีหกหกดูคนละปี แต่ว่าแพงกว่ามือเดียวนะครับ แต่ว่าคันเอาแบบคันเอาแบบภายนอกใสๆเลยก็คือคันนั้นงามกว่านะครับคันปีหกห้าเสียงงามกว่าปีหกหกนี่อีกนะครับเอออันนี้ปีใหม่กว่าแต่ว่าก็อาจจะใส่งานมาหนักกว่านะครับ อืมกับบ่แน่นอนครับ อาจจะรุดจองนะครับ ผมอันนี้เพิ่นจองมื้อเช้านี่นะครับ เดี๋ยวมีคันนั้นล่ะครับ ที่งามสุดแล้วในตอนนี้ผมย่างเบิ่งไปแล้วนะครับผมย่างเบิ่งไปแล้วนะครับคันนั้นล่ะงามสุดแล้วนะครับปีหกห้านะครับ ผม เออดาวแค่หมื่นเดียวครับดาวแค่หมื่นเดียวหรืออยากได้ดาวต่ำกว่าหันก็มีนะครับอยากได้ฟรีดาวดาวห้าพันก็มีอ่ามีเบิร์ดครับผมอยากได้แบบไหนสอบถามได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับผมอ่าโทรมาสอบถาม add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ คืออ่ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็อัปเดตให้แบบนี้แหละครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับ เอ็ม ยู ครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า ครับผมลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่าอันคันงามๆนี่ลูกค้าเงียบครับ <laughs> ผมโมโหจังไดเนาะอ่าคันลงคันห่างๆกับลูกค้าก็บ่เอาคือเก่าเนาะอ่าเลือกคันงามๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าคันใดแบบถือคักๆอีหลีก็จะอัปเดตมาอีกทีหนึงนะครับผมอ่าโอเคครับสอบถามได้เลยครับเด้ออ่า add เฟซ add ไลน์โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สนใจจองจองช่วงนี้คุ้มเป็นคุ้มครับ ส่วนลดหลายที่สุดแล้วนะครับของปีนะครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ